นวัตกรรมอีบุ๊กเรียนรู้สมดุลกล เป็นหนึ่งตัวอย่างของผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นำไปใช้สำหรับการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ วิชาฟิสิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต เหมาะสำหรับการเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงยุคดิจิทัล และที่สำคัญนักเรียนสามารถเข้าถึงง่าย เรียนรู้และทบทวนได้ตลอดเวลา เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ
ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ชื่อนวัตกรรม อีบุ๊กเรียนรู้สมดุลกล โดย นางสาวธนพร จันทราโคตร ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธาตุพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม Outline ขอบข่ายการนำเสนอ 1. กระบวนการออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดของ Eddie Model 2. รูปแบบของนวัตกรรม 3. ตัวอย่างการใช้งานนวัตกรรม 4. ข้อจำกัด และ 5. เอกสารอ้างอิง กระบวนการออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิด Eddie Model 1. Analysis ขั้นวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน กำหนดหัวข้อ และวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุ 2. Design ขั้นออกแบบ มีการออกแบบวัตถุประสงค์ ออกแบบแผนการใช้สื่อและออกแบบตัวสื่อหรือนวัตกรรม 3. Development ขั้นการพัฒนา มีการพัฒนาตัวสื่อนวัตกรรม คู่มือการใช้งาน รวมทั้งการพัฒนาคุณภาพสื่อและนวัตกรรม 4. Implementation หรือขั้นการนำไปใช้ มีการนำสื่อนวัตกรรมที่พัฒนาได้นำไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย และ 5. Evaluation หรือขั้นประเมินผล มีการประเมินคุณภาพตัวสื่อ และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนจากการใช้สื่อนวัตกรรม รูปแบบของนวัตกรรม นวัตกรรม อีบุ๊กเรียนรู้สมดุลกล ใช้โปรแกรม Flip PDF Professional ซึ่งเป็นโปรแกรมสร้างอีบุ๊ก โดยจะแปลงไฟล์เอกสาร PDF ให้ออกมาอยู่ในรูปแบบของ Flipbook หรือหนังสืออีบุ๊กแบบพลิกหน้าอ่านไปมาซ้ายขวา เหมือนอ่านหนังสือจริงๆอย่างง่าย สามารถเปิดหนังสืออีบุ๊กได้ในหลากหลายอุปกรณ์ เช่น สมาร์ทโฟน iPad แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างการใช้งานนวัตกรรม ทุกท่านสามารถสแกนเข้าชมนวัตกรรมอีบุ๊กได้ ตาม QR Code ที่ทุกท่านเห็นได้เลยค่ะ คู่มือการใช้งาน 1. เปิดโปรแกรม e-book จะปรากฏหน้าต่างดังรูป 2. เลือกหัวข้อที่ต้องการจะศึกษา 3. เมื่อเจอสัญลักษณ์มือคลิกหรือ QR Code สามารถกดหรือสแกนเข้าไปศึกษาได้
ทำการสแกน QR Code
เมื่อสแกน QR Code เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าตาของรูปแบบ นวัตกรรมการเรียนรู้ขึ้นมาดังภาพ จากนั้นนะคะเราก็ใช้มือนะคะ หรือกดปุ่มต่างๆนะคะ ในการเลื่อนสัมผัส ที่หน้าจอ ภายในก็จะประกอบไปด้วยมีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีหัวข้อที่ต้องการจะศึกษา อย่างเช่นนะคะ เราเจอคำถามในหน้าแรก เหตุใดหอเอนเมืองปิซ่ายังสามารถตั้งอยู่ได้มาเป็นเวลานานโดยที่ไม่ล้มนะคะ เมื่อเรา คิดคำตอบเสร็จแล้ว เราก็สามารถกดดูแนวทางคำตอบขึ้นมาได้นะคะ แนวทางคำตอบก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกหัวข้อที่ทุกท่านจะต้องการจะศึกษา สมมติว่าต้องการศึกษาในหัวข้อที่2นะคะ ก็คือในหัวข้อของศูนย์กลางมวลและศูนย์ถ่วง ก็คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏ หน้าตานะคะ หรือ หน้าตัวหนังสือ อีบุ๊กนี้นะคะ เราก็จะพบว่า ก็สามารถอ่าน ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็ สามารถเปิดไปที่หน้าต่อไปได้นะคะ ในหน้าต่อไปก็จะมีเนื้อหา แล้วก็มี Physics in Real Life ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ มีการใช้ฟิสิกส์ยังไงในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะ และทุกท่านก็สามารถเปิดไปได้นะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อทุกท่านอาจจะพบเจอปุ่มหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปชมได้ อย่างในกรณีนี้นะคะ ดิฉันจะขอคลิกในตัวของวิดีโอให้ทุกท่านชมนะคะ วิดีโอก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ เราก็สามารถดูวิดีโอไปพร้อมกันได้นะคะ โอเค ก็จะเป็นวิดีโอต่างๆ แล้วก็สามารถทำการ
วัตถุที่มีรูปร่างไม่สมมาตรด้วยวิธีการลากเส้นตามแนวของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุค่ะ
ศึกษาได้ไปพร้อมๆกัน
จากวิดีโอข้างต้นนะคะ เจ้าตัวค่ะ
ค่ะ ในทำนองนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการชมนะคะ เราก็ปิดลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเจอ QR code หรืออะไรต่างๆ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ อย่างตัวนี้ นะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ก็จะเป็นแบบฟอร์มในการตอบใบงานต่างๆ เพื่อให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิมได้นะคะ ทีนี้นะคะ ในตัวอย่างนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่าง ในกรณีที่ถ้าเราทำแบบฝึกหัดหรือว่าเป็นใบงานนะคะ มีโจทย์มานะคะ เราอยากเช็คคำตอบว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยทำถูกหรือเปล่า เราก็สามารถคลิกดูที่ไฟล์ต่างๆได้นะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 4แบบนะคะ แบบแรกก็คือไฟล์รวม ก็คือเป็นไฟล์เฉลยรวมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ วิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์โจทย์ก็จะเป็นในลักษณะของการวิเคราะห์ว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามา หรือว่าเรารู้อะไรจากการทำโจทย์บ้างนะคะ ถ้าต่อไปก็โหมดเชื่อมโยงนะคะ โหมดเชื่อมโยงเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับทฤษฎีนะคะ ที่ เราได้ศึกษามาจากข้างต้นนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไปสุดโต่งกับวิธีทำก็คือเป็นการแสดงวิธีทำออกมานะคะ ว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ เราก็สามารถคลิกดูต่อไปได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟล์วิดีโอหรือไฟล์อะไรต่างๆ ให้เกิดขึ้นมากมายนะคะ ไฟล์รวมก็จะเป็นในลักษณะของการแสดงวิธีการทั้งหมด รวมทั้งวิเคราะห์โจทย์โหมดเชื่อมโยง แล้วก็ไปสุดโต่งกับวิธีทำค่ะ สามารถดูได้นะคะ ถ้าเราต้องการจะกลับไปยังที่หน้า Home หรือว่าหน้าหลักของเรา เราก็สามารถคลิกกลับที่รูปบ้านได้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการใช้งานของสื่อนวัตกรรมเล่มนี้ค่ะ
ข้อจำกัด เนื่องจากโปรแกรม Flip PDF Professional ซึ่งเป็นโปรแกรมในการสร้าง อีบุ๊ก เป็นโปรแกรมฟรีเพื่อทดลองใช้งาน ดังนั้น ในการนำไปใช้งานในรูปแบบออนไลน์ จะมีการติดลายน้ำที่เป็นลิขสิทธิ์ของทางเจ้าของโปรแกรม และมีระยะเวลากำหนดในการแสดงประมาณ 30 วัน หลังจากนั้นต้องทำการ Publish ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวอย่างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ PBL มีการกำหนดสถานการณ์ให้ผู้เรียนร่วมกันออกแบบ และนำเสนอในรูปแบบของอินโฟกราฟิก การวัดและประเมินผลในรูปแบบของการทดลอง โดยการให้นักเรียน นำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้าน มาร่วมทำการทดลอง และเขียนรายงานเป็นผลสรุปจากการทดลองด้วยตนเองค่ะ รูปแบบต่อไปในรูปแบบของเกมการศึกษา โดยให้นักเรียนร่วมกิจกรรมการเล่นเกมที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในส่วนนั้นๆ และอาจจะใช้สื่อหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ในการมีส่วนร่วมเพื่อทำการสร้างเกมการศึกษาขึ้นมาค่ะ มีการใช้การถามตอบหรือการยกตัวอย่างและแสดงวิธีทำในขณะที่เรียนในห้องเรียนออนไลน์ หรือการใช้สื่อ simulation การทดลองเสมือนจริง มาช่วยให้นักเรียนเห็นภาพมากยิ่งขึ้น และวิธีการสุดท้าย โดยการให้นักเรียนทำแบบทดสอบในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคลิปการนำเสนอ วันนี้ใครถูกใจอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ